ไปถล่มบ้านตาตุนนี่คือชุดนี้ก็จะเป็นเครือเดียวกันตาตุนทุ่งลมกับกำนันช้องคลายคึงเนี่ยนะเขาจะเป็นพวกกันอะไปยิงถล่มบ้านตาตุนโอ้โห
อืม อือหือ
นี่ ยิงด้วย RPG บ้องหลุดไปกลางบ้านตุ้มบ้องพี่เล็กเข้าไปเรียนทางลพบุรีมาเป็นทหารแล้วไปเรียนเป็นทหารรับจ้างมา
อ่า
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ไปนอนอยู่หน้าในรถแต่จอดหน้าบ้านว่าไอ้นั่นเขามายิงปังปังปังไอ้นี่ก็โผล่จากรถยิงปังปังปังไล่กวดยิงไปเลย
ตามตูดไปเลย
ตามตูดไปเลยทีนี้มันไม่มาอีกเลย
<laughs> ไม่มาเลย
ไม่มาอีกเลยความจริงต้องเล่นให้มันเฉียบขาดแล้วน่ากลัวสุดคือวัยรุ่น
โอ้ ครับ
มันคิดมันยิงส่งเด็กเพชรนี่จะบอกให้ฟังมันจะขึ้นชั้นเนี่ยมันต้องล้มตัวใหญ่ก่อนเพื่อจะขึ้นตัวเองเบอร์หนึ่งเนี่ยเพราะนั้นเด็ก18
อืม
19มันยิงคนที่ขาใหญ่ๆตัวไหนดังๆนะมันจะได้ขึ้นชั้นไงเท่านั้นแหละคิดเป็นเท่านี้เพราะนั้นน่ากลัวมากเพชรบุรีแล้วพ่อก็โอเคมีนักการเมืองสมัยนั้นพ่อจะเดินคบกับจนกระทั่งท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะตอนนั้นก็มีท่าน
ครับ
อาจารย์ชัยสิทธิ์ภูพิรมคืออาจารย์ชัยสิทธิ์นี่นะครับเป็นมือขวาของท่านสมัครสุนทรเวชท่านสมัครเคยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะตอนท่านเป็นผู้ว่าร้านพ่อก็ต้อนรับนักการเมืองมาก็กินฟรี
อืม นายกรัฐมนตรีครับ อื
อาจารย์ได้
มแบบนี้เลยนะกินฟรี
แบบนี้เลยเปิดให้กินฟรีมาเลยมาหาเสียงเหนื่อยๆเต็มที่มาร้านเปิดกินมาหาเสียงเหนื่อยๆสสในยุคนั้นก็จะมาร้านพ่อกันเยอะแยะหมด
เต็มที่ ก็เอาง่ายๆเนี่ยร้านโคมน้ำกันระดับรัฐมนตรีจนระดับมือปืนพระการ
ล่ะ พ่อครบหมดไง
<laughs> ทุกระดับชั้น
ทุกระดับหมดพ่อครบหมด
<laughs> ครับ
ก็ถือว่าตอนนั้นเราเหมือนเราน้ำขึ้นอ่ะเรามีเงินด้วยเราก็เอาพวกไว้ก่อนคือว่า
แล้วอะไรเป็นแรงผลักดันของพ่อ
นี่แหละฮะก็เริ่มคบนักการเมืองพ่อลงไปหาเสียงนี่นะสสเขตบางกอกน้อยนะลงไปช่วยพ่อหาเสียงกันหลายคนนะ
อืม ครับ ครับ
ก็เขาอยากจะลุ้นให้เราได้เป็นสสแล้วก็พ่อบอกเฮ้ยแปงฝากมาด้วยเขาเป็นเพื่อนกับปิยะกินันด้วยแต่เราก็อยู่สายนี้อยู่แล้วด้วย
อื ม ครับผม
มันก็เลยยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่ก็ผลสุดก็พ่อก็สอบผ่านขึ้นมาได้เป็นสจ
แล้วบอกว่าครั้งแรกด้วยลงครั้งแรกได้เลย
ครั้งแรก ครับครั้งแรกได้เลยชีวิตเราเป็นสจก็ชีวิตมีความสุขแต่มีเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังก่อนพ่อจะลงสจพ่อไปดูหมอหมอบอกว่าคุณลงสจ คุณได้แน่ๆและชีวิตจะเปลี่ยนไป
อืม
พ่อคิดโอ้โหเอาแล้วชีวิตกูต้องเปลี่ยนแน่เพราะตอนนี้กูก็มีตังค์อยู่แล้วมันต้องรวยมากขึ้น
อืม ถูกครับมันต้องมหาเศรษฐีแล้ว
มันต้องมหาเศรษฐีแน่นอนเลยชีวิตจะเปลี่ยนผลสุดปั๊บพอลงจริงได้เป็นสจเลย
อืม ครับ อันนี้หมอพูดถูก
หนึ่งประเด็นถูกครั้งที่สองบอกชีวิตจะเปลี่ยนแล้วแม่งเปลี่ยนทันที
ครับ เป็นไงครับพ่อ
จากรวยเป็นจนทันตาเห็น
เอ้าเพราะอะไร พ่อ เดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนจริงๆไม่พูดให้จบว่า
หมอเขาไม่ได้พูดให้จบใช่ไหม ว่าพ่อชีวิตเปลี่ยนไปทางไหน
เปลี่ยนแบบไหนไม่พูดไง
แต่เปลี่ยนจริง
เปลี่ยนจริงหมดบ้านไป3 หลัง
เกิดอะไรขึ้นครับพ่อ
จนโอ้โหวันๆช่วยงานนะลูกเอ้ยวัน 5,000 อยู่ข้างหลัง
อืม
เงินเดือนสจได้กี่ตังค์ 3,000 ต่อเดือน
โอ้โห
เบี้ยประชุม20แล้วเป็นสจแล้ววันนั้นต้องช่วยเนี่ยแล้วยิ่งงานวัวลงวัวลานนะลูกแล้วก็มาขอเนี่ยโซฟาขออะไรนะโอ้โหต้องจัดให้ไปชุด 3-4-5 พันต้องพวงหลีดเนี่ยวัน 5-6 พวงอ่ะ
ตายยังบ่อยซะด้วย
คิดว่าชีวิตจะทำยังไงลูกบ้านเขามาหาเราเนี่ยเอาอะไรนะจะเอาอะไรเอาอะไรเอารางวัลวัวเอาไป
โอ้
2,000 ลูกบ้านคนนั้นมาจะทำอะไรเอาจะบวชลูกช่วยไปเอาไป1,000ไอ้คนนั้นมาแล้วเอางานศพแม่ตายผมไปไม่ได้เอาไป1,000แต่เราอยู่หลังบ้านต้องกินข้าวไข่เจียวอ่ะ
ใครจะรู้ครับผมเนี่ยนะชีวิตสจโอ้โห
มันที่สุดแต่ว่าก็ถือว่าเราก็มีความสุขว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของตระกูลเราเราได้เป็นสจเพื่อไปเกียรติประวัตินะครับได้แต่งชุดขาวได้ทำความภาคภูมิใจกับตระกูลสักครั้งหนึ่งก็โอเคถือว่าเราก็มีความสุขแล้ว
ครับ ครับพ่อ
จะจนจะรวยไงช่างมันเดี๋ยวไม่ตายก็หาได้เราคิดว่าไงช่างมัน
ก็ที่จนนะพ่อก็จะบอกว่าเอาเงินนั่นแหละมาช่วยเหลือชาวบ้าน
ใช่ ช่วยกันไปช่วยชาวบ้านไป
ช่วยเหลืองานต่างๆสำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดตอนพ่ออยู่กรุงเทพนะตอนครัวมาน้ำก็มีคนมาหาพ่ออยู่คนหนึ่งขึ้นมากรุงเทพหลังจากออกจากคุกมาแล้วตัดสิน100 ปีนะเขาติดเท่าไหร่ไม่รู้เขาออกมาหาพ่อ
ตัดสิน100 ปี
คนคนนั้นคือเล็กนกใน
พ่อจะบอกว่าเรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยคือคนนี้ใช่ไหม
ใช่มาแล้วก็นั่งเล่านั่งคุยกัน
เห็นเขาบอกเอาไปสร้างหนังด้วยครับผมแล้วมันมี story คือพ่อจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ใช่ไหม
สร้างหนังเลยเล็กนกในไปสร้างหนัง ใช่
โอเคครับผม
ครับสำหรับเล็กนกในมาหาพ่อเขาก็เราก็นั่งคุยกันก็ถามไปถามมานั่งคุยกันยาวนั่งคุยกันบนบ้านพ่อนั่งเขาไม่ทานเหล้าเขาทานกาแฟอะไรเงี้ย
ครับ
นั่งคุยกันครั้งหนึ่งเล็กนกในเนี่ยเคยไปดักยิงกำนันช้องคล้ายคลึงอยู่มาวันหนึ่งกำนันช้องไปช่วยงานเพราะแกเป็นสจเหมือนกันในยุคนั้นยุคก่อนพ่อนะ
ครับพ่อ
ยุคนั้นก็เป็นสจอยู่สมัยหนึ่งไม่นานนะเขาก็ไปช่วยงานบ้านนู้นบ้านนี้ช่วยชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่รู้ว่าใครเรียกเขาก็ไปอ่ะแกก็เป็นคนมีบารมีสูงแล้วก็แกก็เป็นคนที่พูดง่ายๆว่าชาวบ้านรักแต่พอเลี้ยวกลับบ้านพอถึงบ้านทางแยกปั๊บตรงนี้ทางที่จะเลี้ยวไปวัดพระรูปตำบลตโนดหลายก็ได้มีชายฉกรรจ์ชุดหนึ่งเดินเลาะทุ่งมาจากนู่นเลยมาจากนาพันสามก็มาโผล่ตรงโนดหลายใกล้วัดพระรูปจังหวะกำนันช้องเลี้ยวรถมาพอดีชุดนี้ที่แอบซุ่มอยู่กลางพงหญ้านะ 7-8 คนนี่ก็ระดมยิงใส่รถกำนันช้องแบบหูดับตับไหม้เลยแต่ด้วยความกำนันช้องเชิงไงดีแกทำไงรู้ไหมกระโดดลงจากรถปุ๊บก็ฟั่มตัวกันถนนแล้วพวกแกก็ฟั่มตัวถนนแล้วก็ยิงต่อสู้กันครึ่งชั่วโมงยิงสู้กันไปสู้กันมาสู้กันไปสู้กันมาเหมือนในหนังเลยอ่ะเหมือนในหนังแล้วยิงกันคนละฟากฝั่งนั่นก็ยิงมานี่ก็ยิงยิงซัดกันน่ะ
อืม อือหือ คือท่ามกลางหากระสุนก็คือยิงมาแบบทุกระยะเลยใช่ไหมพ่อ
โผล่หัวได้โผล่หัวโดนเป้งหน้าผากก็ยิงกันแบบนั่นก็ยิงมาแต่ว่าเขามีรถกำบังนะไอ้ทางนั้นก็มีต้นไม้กำบังก็ยิงสู้กันต่างฝ่ายต่างยิงจนทั้งฝ่ายเล็กในเมื่อทำไม่สำเร็จแล้วพี่เล็กน้องนายก็
ครับ ครับ ครับ
ค่อยๆล่าถอยไปแต่รถกระดานช้องก็โดนยิงทั้งคันเลย
คือพรุนหมดเลย
พรุนหมดเลยครับแล้วตัวแกก็รอดตายก็วันนั้นยิงกันไปไม่มีใครบาดเจ็บ
อืม ไม่มีใครบาดเจ็บด้วย
ยิงกันไม่มีใครบาดเจ็บก็ถือว่าโชคดีไปหลังจากนั้นเล็กน้องนายก็ยังไปยิงคนที่กำนันช้องเคารพนับถือเหมือนพี่ชายคนยังไม่รู้คนนี้รู้จักตาแก่เทียนไลไหมเคยได้ยินไหม
อืม อ่ะเป็น
ตาแก่เทียนไล
ระดับเจ้าพ่ออีกคนหนึ่ง
เต้าแก่เทียนไลนี่คือเจ้าพ่อต้นๆของเมืองเพชรเลยนะ
อือหือ
นี่พ่อจะยกให้ฟังนะลูก
ครับผม
ซึ่งแกยิ่งอยากแกปั้นนักเลงขึ้นมาเยอะมากมือฝาของตาแก่เทียนไลก็คือละอสงวนทรัพย์นามสกุลเดียวกับพ่อเลยล่ะ
ซึ่งเขาเป็นอะไรกับพ่อไหมฮะใช้นามสกุลเดียวกัน
พ่อเขาเป็นพี่ชายของตาพ่อก็เหมือนเครือญาติแต่ว่าห่างๆกันแต่เขาเป็นมือขวาฉกาจของเฒ่าแก่เทียนไล
เครือญาติ ครับ อืมในยุคนั้น
ในยุคนั้น
ครับ
ก่อนสิ้นลมเฒ่าแก่เทียนไลก็ได้พูดกับน้าอว่าฝากลูกชายไว้คนหนึ่งชื่อว่าเสี่ยเหลิมใหญ่กว่าวงพี่อหรือน้าอเนี่ยดูแลเสี่ยเหลิมใหญ่กว่าวงจนกระทั่งได้เป็นสสสมัยหนึ่งพี่อก็ดูแลป้องกันไม่ให้ใครมาทำร้ายพูดง่ายๆก็ดูแลตามที่เคยได้รับคำฝากมาจากเฒ่าแก่เทียนไล
แต่กลับมาตรงนี้ก่อนที่พ่อบอกว่ามีเล็กลูกในรับงานใหม่มาก็คือว่าให้ลอบสังหารของคือนายละอ
เป็นการยิงล้างแค้นมากกว่า
ยิงล้างแค้น
ยิงกำนันช้องก็ยิงเนื่องจากการล้างแค้น
คือมันเหตุการณ์ต่อเนื่องกันใช่ไหมพ่อ
ครับมันมีแค้นกันเก่าเดี๋ยวเอาไว้เป็นอะไรคลิปพิเศษพิเศษค่อยเล่าดีกว่าเพราะเรื่องนี้เป็นความลับที่พูดยากจริงแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าผมรู้โหเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ให้ดูคนติดตามก่อน
ครับผม ครับผม
อยากจะรู้ลึกๆเลยที่มันเป็นบาดแผลจริงๆลึกๆกันเลยนะเอาไว้เป็นตอนพิเศษดีกว่า
อืม ครับผม
นะอย่าเล่าเลยเสียดายว่าตรงนี้คนเพชรเองบางคนก็ไม่รู้เลย
ครับ อืม
เข้าใจไหมเอาไว้เป็นตอนพิเศษดีกว่าผลที่สุดแล้วเขาก็ต้องมาในเมื่อยิงกำนันช้องไม่สำเร็จแล้วเล็กน้องนายก็เข้ามายิงละอสงวนทรัพย์ซึ่งละอสงวนทรัพย์นี่ไม่หมูนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังละอสงวนทรัพย์นี่เป็นมือปืนของเฉลิมใหญ่วงจริงนะแต่เวลาแกอยู่บ้านนะเกี่ยวหญ้าให้วัวนะ
ครับผม ครับ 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 อืม
แต่เกี่ยวหญ้าปุ๊บแกจะมีตะกร้าอย่างเงี้ยหยิบหญ้าใส่ตะกร้าเสร็จปั๊บใช่ไหมแต่แกต้องแบกใส่ไหล่อย่างงี้ไหมแต่ระยะที่แกแบกใส่ไหล่เนี่ยแกถือสิบเอ็ดนี่นะเข้าใจความหมายไหมแล้วก็ปุ๊บเอาสิบเอ็ดไว้บนนี้ด้วย
ครับ ครับ บนเขาเรียกว่าบนตะกร้า
ในตะกร้านี่ด้วย
ในตะกร้าที่ใส่หญ้าอยู่ครับ
ข้างในใส่หญ้าอยู่แล้วก็แบกไปเนี่ย
อืม
คือเชิญนักเลงกันเป๊ะเลยพูดง่ายๆว่าระวังตัวทุกฝีก้าว
ครับ อ่า
แบกไปแบกไปจนทั้งมีไอ้เจ้าของพื้นที่ตรงนั้นบอกเฮ้ยมึงมาตัดหญ้านี้ได้ไงกูไม่ให้ตัดนาออกแกบอกเฮ้ยขอนิดเดียวไปให้วัวเฮ้ยไม่ได้มึงตัดได้ไงมึงทะลึ่งมาจากไหนเนี่ยมึงเดี๋ยวก็โดนหรอกเท่านั้นอ่ะแกทิ้งตะกร้าเสร็จปั๊บแกใช้เนี่ยแกหันหลังงี้นะแล้วก็ใช้หนีบเงี้ยแล้วยิงปึ้งเข้าแสกหน้าคนนั้นเลย
อืม โอ้โ
ไม่ต้องหันไปดูเลยฝีมือฉกาจไหมล่ะ
11ด้วยนะ
11สิจ๊ะคนเพชรเขาไม่พกยี่ห้ออื่นมันเขาหาว่ายิงจิ้งหรีดเขาไม่พกกันต้อง11อย่างเดียวแสกหน้าเลยฟ้ามเลย
ครับ แสกหน้าเลย โอ้โห
เนี่ย
นี่คือความฉกรรจ์ของ นายละออ
ละออสงวนทรัพย์แต่เล็กก็จะต้องมาเก็บคนนี้แต่ไม่ใช่เรื่องคนนี้นะที่เล็กเขาแค้นนะก็มีอยู่คืนหนึ่งก็เช่นเดียวกันก็เดินข้ามทุ่งกันคนสมัยก่อนนักเลงมันเดินข้ามทุ่งกันละออสงวนทรัพย์กลับมาบ้านหลังจากไปดูแลเฉลิมใหญ่มาวงแล้วกลับมาถึงบ้านปั๊บก็จอดรถเขาขับรถจี๊ปสมัยก่อนรถจี๊ป
ของ ครับ ครับ ครับ
เปิดประตูเนี่ยก็มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งแม่งฟันใส่เลยตุ้มฟังแล้วฟันตุ้มตุ้มตุ้มฟันก็คุ้งขโมงใต้ถุนน่ะ
อืมครับ
บ้านคนโบราณนะเป็นใต้ถุนใช่ไหมยิง M16 ปุ๊บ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 พี่ออกก็ชักปืนยิงสู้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 ยิงน้ำน้อยแพ้ไฟไงเข้ามากันหลายคนแล้วคนที่มันเตรียมไว้แล้วกับคนที่ระวังตัวไม่ทันกัน
ครับ ครับ
พอโดนเพราะกระโดนโพกกระโดนเขานัดแรกก็เอียงแล้วก็เดินก็ยิงสู้ไปแต่ก็โดนแล้วก็โดนไปผลสุดก็ไปล้มล้มแล้วก็โดนยิงซ้ำก็เสียชีวิตแต่ว่าอย่างว่านะงานนี้ก็อาจจะเป็นผลพวงจากการล้างแค้นนั่นแหละ และหลังจากยิงละออสงวนทรัพย์ตายนะ
ยังไม่พอยังไม่จบแค่นั้น
เล็กน้องในยังไม่จบอีกไปถล่มบ้านตะตุนอีกคือชุดนี้ก็จะเป็นเครือเดียวกันตะตุนทุ่งลมกับกำนันช้องคล้ายคลึงเนี่ยนะเขาจะเป็นพวกกันไปยิงถล่มบ้านตะตุนโอ้โห
อืม อื
นี่โอ้โหยิงด้วย
ม
RPG บ้องหลุดไปกลางบ้านตุ้มบ้องพี่เล็กเข้าไปเรียนทางลพบุรีมาเป็นทหารแล้วไปเรียนเป็นทหารรับจ้างมาแล้วไปเรียนพวกการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เก็บ
อ่า ครับ อืม
หลังจากไปรบเสร็จแล้วก็เก็บพวกมั่งอาวุธสงครามมันก็เก็บเอามาซุ่มเก็บไว้ที่บ้านเพชรบุรีมาทีก็เก็บที
เอาไว้เป็นคลังของตัวเองเพื่อที่จะมาตามแก้แค้น
เป็นคลังเลยแล้ว ก็ตามเช็คบิลทีละเป๊ะเป๊ะตามมานั่นเลยและผลที่สุดแล้วเนี่ยมายิงบ้านตะตุนเชื่อไหมยิงบ้านพังเลยเอา RPG บุ้งตุ้มบุ้งตุ้มดีว่าตะตุนเนี่ยไปหลบอยู่ในห้องน้ำเพราะในห้องน้ำมีกระเบื้องอยู่เยอะเพราะมีกระเบื้องเยอะปั๊บแรงระเบิด มันไม่ทะลุกระเบื้องแกก็เลยรอดตายเพราะว่าแกไปหลบในห้องน้ำห้องนอนก็ในแหลกละเอียดหมดเลยนะเพราะยิงตรงกลางลงกลางบ้านเลยลงกลางที่นอนเลยอะระเบิดกระจายจนพังพินาศหมดเลยแต่ที่เหลือไว้เพียงห้องน้ำนั่นเองที่มันไม่ทะลุไปถึงเลยแกได้รอดตายวันนั้น
อืม ครับ อืม ยิง RPG มาก็ไม่ได้ว่าเข้ามาตามเก็บดูพื้นที่ว่ามีใครเสียชีวิตไม่เสียชีวิต
เขาก็มีคนของเขาอยู่เข้ามาไม่ได้เข้ามาเขาก็ต้องยิงสู้ไง
อ๋อครับ
ตัวเองเมื่อเข้าไม่ถึงตัวแล้วก็ต้องใช้
อืม
RPG เข้าใจไหมเป็นคนทั่วไปก็ต้องวิ่งมายิงสาดใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่มันเข้าไม่ได้เพราะเขาก็มีลูกน้องเขาเยอะก็ต้อืงใช้ระบบใช้
อืม อ ม
RPG ถล่มอย่างเดียวแต่ในเมื่อไม่ได้ผลบ้านก็แหลกเหลวมาแล้วแต่เขาไม่ตายตะตุนก็เลยหนีไปบวชไปอะไรไปตอนหลังเนี่ยนะแกก็บวชไปอะไรไปเพราะแกนักเลงใหญ่เข้าวัดเข้าวาบวชเลยแกก็คิดว่าแกก็ปงนะถ้าขืนอยู่ต่อไปแกก็คงตายอ่ะแกเลย
อ๋อพอว่า บวชเลย อืมแล้วเขาก็รู้ว่าฝีเป็นฝีมือของเล็กนกใน
เล็กนกในรู้เลยเล็กนกในรู้เลยเพราะยิงตาตุนเสร็จแล้วไม่ตายเล็กนกในยังไปเช็คบิลอีกนี่เช็คบิลมือขวาของตาตุนอีกชื่อว่าพี่หลวยบางทะลุก่อนถึงข้าเจ้าจะมีบางทะลุเป็นลูกน้องคนสนิทของตาตุนพี่หลวยเคยไปยิงพี่ชายเล็กนกในตายแล้วนี่เล็กนกในก็ต้องไปเช็คบิลโดยการฆ่าพี่หลวยอีกที
โอ้โห
การที่ไปฆ่าเนี่ยพี่หลุยก็ระวังตัวบ้านคนโบราณเป็นเสาขึ้นอย่างนี้แล้วบ้านเขาอยู่ข้างบนข้างล่างก็จะโล่งแต่คนโบราณห้องน้ำจะอยู่ข้างล่างตามบ้านนอกนะห้องน้ำอยู่ข้างล่างบันไดลงมาแล้วมาอาบน้ำข้างล่างเขาจะอยู่ข้างบนนอนกินข้างบนไม่ยอมลงเลยเพราะรู้ว่านายเล็กจะต้องมาเก็บเขาก็รู้ตัวนะระวังแย่ต้องนอนกินอยู่บนบ้านตลอดเวลาหารู้ไหมว่านายเล็กไปซุ่มอยู่เคยเห็นกองฟางไหมลูก
ครับ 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 กองฟาง
กองฟาง
เคยเห็นแล้วเอาไว้
มนต์รักลูกทุ่งเลยนะกองฟางกันนะนายเล็กนกในเข้าไปหลบอยู่ในนั้นอ่ะ3
สูง ครับผมครับผม
วัน 3 คืนระยะก็ประมาณสัก30 เมตรอ่ะ
ประชันชิดเลย
ใกล้ชิดนั่นแหละมีคอกวัวฆ่า
เพื่อที่จะ โอ้โห
3 วัน 3 คืนโดยกินเอาข้าวเหนียวปั้นไปมั่งอะไรมั่งกินข้าวเหนียวอยู่ในนั้นน่ะ
อ๋อก็พกเสบียงไปในตัวด้วย
ในตัวด้วยแล้วก็ M16 กระบอก M ก็
คือหมายต้องเด็ดหัวให้ได้
เด็ดให้ได้เลยยัน3 วันจนทั้ง3 วันแล้วพี่หลองแกก็เอ๊ะตายใจแล้วคงไม่มีอะไรเอาละเดี๋ยววันนี้กูลงไปเข้าห้องน้ำดีกว่าก็เดินลงมาจากเข้าห้องน้ำที่ไหนได้ล่ะเล็กน้องในซัดด้วย M16 ไม่ได้กดออโต้ปลื้ดนะนัดเดียวเลยเป๊ะตัดขั้วหัวใจเลยป้งคว่ำเลยก็คิดไม่ถึงในบ้านมองแล้วไม่มีอะไรโล่งโจ้งหมดใครจะคิดว่าจะยิงมาจากกองฟางอ่ะ
ครับ โอ้โห ครับแล้วมันอยู่ตรงดั้งจมูกนี่แหละนะมันตรงกองฟางเนี่ยมัน
ตรงกองฟาง
โดยทั่วไปเนี่ยระยะมองมันต้องมองอยู่รอบนอกบ้าน
ใช่ต้องมองรอบบ้าน
บริเวณนอกบ้านในการที่มาซุ่มยิงถูกไหมครับพ่อ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห นี่คือความไร้กาจของเล็กนกใน
นัดเดียวเลยก็ยิงในฝีมือเป๊ะฟ้าตาย
แล้วก็สิ้นใจอยู่ตรงนั้นเลยนัดเดียวเท่านั้นเลย
สิ้นใจตายเลยนัดเดียวเลย ฉลองเนี่ยหน้าตาน่ากลัวตัวดำตาแดงเวลามองคนเนี่ยตาเนี่ยแดงเหมือนกับพวกน่ากลัว
ครับ
เหมือนยักษ์เลยแบบน่ากลัวมากหน้าตาโหดร้ายยังนะยังไม่จบ
ครับ คือยังไม่จบเท่านั้น
เท่านี้อีกยังไปเช็คบิลชื่อชัวคนนี้เป็นสิบเอกหรือจ่าทหารนี่แหละแต่เป็นคนนำเสบียงทั้งหมดไปให้กำนันช้องพวกเสบียงเกี่ยวพวกอาวุธลูกกระสุน
อาวุธ อืม
ปืน
ครับ
อาก้า M16 ของทหารนะเขาเอามาจากไหนไม่รู้แต่เป็นกองหนุนให้กับบ้านของกำนันช้อง
อืม ครับ อืม
อาวุธลูกกระสุนปืนอะไรต่างๆเนี่ยก็คอยขนไปให้บ้านกำนันช้องอ่ะ
ครับแล้วมีจุดเกี่ยวพันอะไรกับนายเล็กนกในครับ
เล็กน้อยไม่ถูกกับกำนันช้องอยู่แล้ว
อืมอ๋อก็คือว่าเหมารวมเลย
ก็มึงนะมึงเอาเสบียงไปให้กำนันช้องเพื่อมาสู้กับเขาได้ยังไง
อืม
เขาจึงคิดจะต้องตัดตอนชัวซะให้มึงตาย
อื ม
แต่ในชัวเนี่ยบ้านมันอยู่ตรงท่าหินทางที่จะไปบ้านกำนันช้องอ่ะแต่ในชัวดันเป็นแฟนอยู่แถวหนองพับก็ทางไปหาดเจ้านี่ในชัวต้องไปหาแฟนทุกวันในชัวเนี่ยเป็นทหารนะยศประมาณ10
ครับ
เอกหรือจ่าเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านแฟนประจำไปบ้านแฟนประจำอยู่มาเย็นวันหนึ่งในชัวไปหาแฟนเสร็จก็จะตีรถกลับมาเข้าตลาดบ้านอยู่ในตลาดขี่รถมารถเข้าคันใหญ่พอทิ้งโค้งปั๊บเล่นตรงในยิงกัน16เนี่ยยิงป๊อดกดออโต้ยิงเนี่ยขาดอย่างนี้เลยสะพายแล่งเลย
คือตัวขาดไปเลย
ตัวยิงขาดสะพายแรกตกรถลงไปเลยหงายท้องหลุดจากรถมาทันตาเห็นเลยขาดใจตายเลยชัวร์นี่คือความโหดเหี้ยมของเล็กน้องใน
โอ้โห คือตัวนี่คือแทบขาดครึ่งหรือแทบขาดครึ่งว่าแทบขาดใช่ไหมฮะความ
แทบขาดสะพายแล่งอ่ะยิงแทบขาดสะพายแล่งเลย
ครับผม
หลังจากที่พ่อเล่าให้ฟังนี่ว่าเล็กน้องในเช็คบิลมานะทุกคนนะไอ้ที่พลาดเป้าก็มีที่มันสำเร็จก็เป็นส่วนใหญ่ที่เล็กน้องในได้ทำไปนะมันมีเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะแต่เอาไว้วันหน้าพ่อจะเล่าให้ฟังทีนี้คนสำคัญที่เขาต้องเช็คบิลมีคนหนึ่ง
ครับ ครับ ยังมีอีก
ยังมีแล้วโหเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ดังมากยกพวกไปยิงกำนันพล
กำนันพล ซึ่งในยุคนั้นเขาคือใครฮะพ่อต้องอธิบาย
ขาใหญ่มาเฟียของเพชรบุรีแต่เขาอยู่บริเวณแถวดอนนาลุ่มเล็กน้องในเขาก็พาพวกไป
อืม
7-8 คนเดินข้ามทุ่งไปเช่นเคยอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไปยิงกำนันพลตายฝ่ายกำนันพลก็ยิงสู้มาฝ่ายเล็กก็ตายไป4คนก็ยิงสู้ทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกันในกลางทุ่งนายาวกันมาเลยยิงไล่กันมาเรื่อยก็คิดว่ายิงตั้งแต่ถนนน้อยไล่ยิงกันมาเรื่อยข้ามทุ่งกันมัน
อืม
จะมาถึงทุ่งลมแล้วระยะทางเป็น10 โลยิงกันอ่ะ
10 โล
เป็น 10 โลยิงสู้กันมายิงสู้ถอยสู้ถอยยิงสู้อันนั้นล่วงไอ้นี่ยิงสู้ไอ้นี่ล่วงยิงสู้กันจนตำรวจเอาฮอบินมาเลยเอาให้วางอาวุธให้วางอาวุธทั้งสองฝ่ายให้วางฮอต้องใช้ฮอเลยยุคนั้น
โอ้โห ใช้ฮอมาคุมพื้นที่เลย
โอ้คิดหลายปีแล้วนะที่พูดถึงเนี่ยจนกระทั่งมีรองนะครับเป็นตำรวจอะยศตอนนั้นประมาณสักร้อยเอกหรือร้อยโทนั่นเองอาจจะเป็นคนสนิทของเล็กน้องในพอเล็กน้องในเห็นว่าจนตอกแล้วยอมวางอาวุธส่วนรองคนนี้จะเดินเข้าไปเนี่ยเขาบอกรองได้ใช้โทรโข่งว่าถ้าเล็กน้องในต้องการให้รองเดินเข้าไปเนี่ยให้ยิงปืนนัดหนึ่งรองจะได้เดินเข้าไปหาปรึกษาเล็กน้องในว่าแบบไหนยังไงผลสุดเล็กน้องในยิงปืนขึ้นฟ้าปุ้งรองคนนี้ก็เดินเข้าไปหาเล็กน้องในระยะที่รองคนนี้เดินเข้าไปหาเล็กน้องในอ่ะเขาบอกให้เล็กน้องในอ่ะวางปืน
โอ้โห ครับ อืม
ยอมซะ
ครับ
ยังไงก็สู้ตามกฎหมายยอมให้ทางการซะจะได้จบไม่งั้นมันต้องตายกันมากขึ้นผลสุดเล็กในก็วางปืนพอวางปืนอีกคนแม่งวิ่งมาจะจ่อหัวยิงแล้วข้างในอย่างนี้เลยวิ่งมาเลยพอวิ่งมาจะจ่อหัวยิงข้างในปั๊บนี่ก็ปัดปืน
อืม เจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะอืม ใครเป็นคนปัดพ่อ
รองเป็นคนปัดปืนเนี่ย
อ๋อท่านรองเขาเป็นคนปัด
ปัดปืนไม่งั้นเล็กในก็ดิ้นตายตรงนั้นแหละ
อื ม
เนี่ยเหตุการณ์วันนั้นก็เล็กในก็ถูกจับรู้สึกตัดสินประหารมาแล้วติดตลอดหรือไงนะผมไม่แน่ใจนะ
ครับ ครับ
เพราะมันต่างกรรมต่างวาระหลายหลายที่นะหลังจากนั้นเรื่องนายก็เปลี่ยนทำตัวดีนะหลังจากรับโทษทันทั้งหมดล่าสุดแล้วออกจากคุกมาล่าสุดเนี่ย
ครับ
ก็ทำตัวดีแล้วมีมือปืนหนุ่มฉกาจคนหนึ่งวัยรุ่นอายุ25 ปีซึ่งตำรวจจะไปล้อมยิงก็เลยชวนเล็กน้องนายไปด้วย
คือหลังจากเล็กนกในออกจากเรือนจำมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองกลับตัวกลับใจตอนนี้กลายเป็นพลเมืองดีแล้วช่วยร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ครับ ใช่ ช่วยทางการเจ้าหน้าที่ใช่
อืม
นี่ผมเล่าลัดๆเลยนะ
ครับ <laughs> อ่ะ
แต่เดี๋ยวย้อนไปได้แต่เอาลัดๆก่อน
ครับผม
ผลสุดแล้วไอ้ตัวนี้มันตัวดีเด็กหนุ่มตำรวจก็ไปล้อมจับมันอยู่นี่การล้อมจับเนี่ยมันเหมือนกับหลุมพรางอย่างเงี้ยพาดออกไปอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งไอ้คนเนี้ยไอ้คนหนุ่มคนเนี้ยผมไม่อยากเอ่ยชื่อมันตอนนี้มีชีวิตอยู่มันก็หลบอยู่ตรงข้างล่างส่วนตำรวจก็ล้อมอยู่ข้างบนเนี่ยเต็มหมดเลยทุกคนก็ไม่กล้าเงยหน้าไปชะโงกหน้าไปให้มันให้มอบตัวเพราะทุกคนตำรวจอยู่ข้างบนเนี่ยมีปืนกันหมดเลย20
ครับ
คน30 คนล้อมไปหมดแล้ว
อืมได้ล้อมไปหมดแล้วอืม
ล้อมหมดแล้วมึงไปไม่รอดแล้วนี่มีคนใจถึงอยู่คนนึงโผล่หน้าไปบอกให้มันมอบให้มันวางปืน
อืม คนที่ใจถึงคือใครพ่อ
เล็กนกใน
อื
ไม่ใจแกถึงก็โยกเพราะแกยื่นหน้าแบบเฮ้ยวางปืนอันนั้นก็ไม่รู้มันตกใจอ่ะมันก็ยิงสวนโป้งแบบเข้าหน้าผากเล็กเลย
โอ้โห
เอ็มก็คือจบชีวิตวันนั้นเลยแล้วมันก็โดดหนีไปเลยนะมันยิงเล็กเพราะเล็กโดนปั๊บทุกคนก็ตกใจไงเข้าไปประคองร่างเล็กกันไอ้นั่นได้โอกาสหนีไปเลย
ช่วงชุลมุนก็หนีไปเลย
ไอ้นั่นดังมาเลยชั่วโมงโอ้โหค่าตัว
โอ้โหยิง
เป็นล้านเลยชั่วโมงนี้เลยกลายเป็นคนเอาไปอยู่ด้วยแบบ
ครับ ขึ้นชั้นแบบว่าอัตโนมัติเลย
ขึ้นชั้นอายุ25เองไปอยู่กับที่ไหนไม่รู้ตอนนี้ได้ค่าเขาให้เงินใช้เป็นล้านเลยชั่วโมงนี้
แต่ยังมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่ผมเดี๋ยวผมนึกได้เที่ยวหน้าผมจะเอ่ยชื่อมันผมลืมชื่อมันไปเด็กคนนี้
ทีนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายละเอียดลึกๆเนี่ยพ่อบอกว่าเขารู้เขาค่อยมาเล่าใน EP พิเศษนะครับแล้วก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยนะช่วยกดดันพ่อหน่อยนะฮะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับในที่พ่อเล่ามาตั้งแต่แรกคืออยากจะฟังเรื่องใครต้นสายปลายเหตุของใครอะไรยังไงนะครับให้คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับพ่อหลังจากเล็กนกในเสียชีวิตพ่อเจอใครอีกครับพ่อ
โอ้เขายังเจอเยอะเลย
เจออีกเยอะใช่ไหม
ยัง วันนี้พ่อบอกตรงพ่อเหนื่อยเดี๋ยววันหน้าพ่อจะเล่าให้ฟังเยอะกว่านี้นี่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังว่ากำนันช้องตายที่ไหนแบบไหนยังไงนะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึง
ก็นั่นเลยพ่อ โอ้
แต่วันนี้พ่อเหนื่อยลองเอาแค่นี้ก่อน
เอาแล้วครับน้องๆเป็นเรื่องแล้วฮะทีนี้พาคาใจกันว้าวุ่นเลยทีนี้
อืม อืมอืม
เอาเป็นว่าต้องให้คุณพ่อถ้าเขาว่าเหนื่อยก็ต้องคือเหนื่อยนะเป็นเรื่องอดีตด้วยที่พ่อต้องไปทบทวนนิดนึง
ใช่ ใช่ใช่
ในการเล่าเรื่องแต่ละบุคคลเนี่ยต้องบอกกันว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะบางทีนี่คุณพ่อที่มาเล่าเนี่ยเขาบางทีเขาต้องไปขออนุญาตนะแล้วต้องโทรไปบอกไปแจ้งนะในการที่จะเล่าเรื่อง
ครับ ต้องพูด แจ้ง ใช่แล้วจะไม่ให้เขากระทบกระทั่งไม่พูดเพื่อเป็นการฉีกแผลเก่าหรือไปตอกย้ำให้เขามีความรู้สึกว่าเกิดความเจ็บแค้นขึ้นมา
ครับ
จะพยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้บางครั้งพ่อจึงคุยได้รู้ได้พูดได้แต่จะไม่พูดให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องเจ็บช้ำน้ำใจทั้งคู่ครับ
และที่สำคัญนะอดีตนักเลงเก่าเมืองเพชรบุรีหรือพ่ออ๊อดเราคนนี้หรือยังไม่จบแค่นี้นะครับ
โอ้ยัง
คุณพ่อเขามีถึงขนาดว่าถ้าอยากจะเห็น
อืม
สถานที่จริงๆญาติพี่น้องที่เขาเป็นอยู่จริงๆ
อืม
อย่างเช่นความสนิทสนมความเป็นเล็กนกในกับพ่ออ๊อดเนี่ยสนิทสนมกันมากถึงขนาดว่าตอนนี้ก็คือยังพูดคุยกับทางญาติทางพี่น้องเขาอยู่
ครับ
มันอยู่ที่ FC นะทุกๆคนนะอยากจะให้พ่อพาไปสถานที่จริงๆในวันนั้นซึ่งเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ญาติพี่น้องที่มีชีวิตอยู่ได้พูดคุยกันแบบตัวเป็นๆเลย
อืม ได้คุยได้ดูที่นอนเนี่ยเล็กนอนตรงนี้พี่เล็กนอนตรงนี้
ครับ
อาบน้ำห้องนี้นอนอย่างนี้ชีวิตเป็นอย่างนี้ชีวิตประจำวันเป็นแบบไหนยังไง
ครับ ครับ
นั่งคุยกับน้องสาวเขานั่งคุยกับหลานเขาหลานก็เป็นกำนันอยู่ตอนเนี้ยนะ
ขนาดนั้นเลยพ่อนะ
อยู่ ได้คุยกันแบบให้เห็นจ่าๆว่าชีวิตเรื่องไหนเขาเป็นยังไงแบบไหนเลยแบบนั้นเลย
เอาแบบนี้เลยนะพ่อนะเอาแล้วนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับก็มีอีกหลายคนนะครับที่ยังมีลมหายใจอยู่ซึ่งพ่อก็จะพาทางกาลครั้งหนึ่ง
ครับ
by โค้กซีโร่ไปพบปะและไปพบเจอกับตัวจริงๆ
ถูกต้อง
หรือกับบุคคลที่กล่าวอ้างไปที่กล่าวถึงไปเล่าถึงไปเนี่ยพ่อก็จะพาไปที่บ้านนะครับพาไปที่บ้านเขาไปดูกันไปนั่งพูดกันตรงบ้านเขาเลย
ใช่ ต้อง ไปคุยกันเลยสำหรับคนที่มีชีวิตอยู่นะเขากลับตัวแล้วเป็นคนดีแล้วมานั่งเล่าความหลังกัน
ครับครับ ครับ
จะพาไปลูก
เอาเป็นว่าพ่อเขาบอกขออุบไว้ก่อนนะว่าจะเป็นใครแต่ที่แน่ๆนะฮะบ้านของมือปืนเล็กนกในเนี่ยคือมีแน่นอน
แน่นอน
สิ่งที่พ่อเล่ามาเนี่ยอยากจะให้พ่อฝากข้อคิดฝากถึงญาติๆผู้ที่เรากล่าวอ้างถึงพูดถึงกันหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อได้
ครับผม
ครับออสสจ.อ๊อดนะฮะหรือออสยาวที่เล่ามาให้พวกหลานๆฟังก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองมันมีทั้งด้านลบและด้านบวกต้องขออภัยทางบ้านด้วยนะที่ชมรายการนี้น้องๆหนูๆถ้าดูแล้วนะครับก็ต้องมีผู้ปกครองคอยเตือนหน่อยว่าข้อความนี้หรือเหตุการณ์แบบนี้นะฮะมีคนคอยชี้นำชี้แนะนิดหนึ่งว่าอะไรสมควรอะไรไม่สมควรผมเล่าเนี่ยให้ไปวิเคราะห์เองมีผู้ใหญ่คอยสอนเด็กยังไงก็แล้วแต่นะครับอย่าก้าวเข้ามาเลยครับวงการนักเลงนี้นะครับอย่าลืมนะน้องๆหนูๆสโลแกนผมสอบตกยังสอบซ่อมได้แต่ถ้าเป็นนักเลงสอบตกคือตายอย่างเดียวนะครับครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อย่างที่พ่อเขาบอกเลยครับมันซ่อมไม่ได้นะชีวิตลมหายใจมันออกกลับมาไม่ได้นะ
ครับ ไม่เห็นใครจบสวยเลยเป็นนักเลงนะถ้าไม่เลิกนะพ่อไม่เคยเห็นใครอยู่รอดเลย
ครับผมสำหรับผมนะต้องขอขมากับญาติผู้ที่เรากล่าวถึงนะแล้วก็ขอน้อมจิตด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับกับทุกๆท่านที่เป็นตำนานที่พ่ออ๊อดได้กล่าวไปทางรายการเราไม่ได้มีเจตนาที่จะล่วงเกินหรือลบหลู่กับทุกๆท่านนะครับที่เรากล่าวไปถ้ามีคำพูดใดที่ทางเราพูดไม่เหมาะสมก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้สิ่งที่พวกเราต้องการนำเสนอเป็นอุทาหรณ์แก่เยาวชนรุ่นหลังเพื่อที่จะไม่นำไปเป็นแบบอย่างต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของพ่ออ๊อดเยานะหรือท่านสจ.อ๊อดหรือเป็นศิลปินนะต้องบอกว่าได้ฉายามาเลยนะตอนเป็นพระเอกเทพบุตรผิวบางที่ใครหลายๆคนต้องรู้จักดีเลยผู้ชายคนนี้ครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแล้วก็เป็นทุกอย่างที่ตัวเองได้ฝันไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่จบแค่นี้พ่ออ๊อดยังมีอะไรอยู่ในตัวเขาต้องบอกว่าเขาบอกว่าพ่อก็ใกล้แล้วลูกนะก็อยากจะให้เรื่องราวที่พ่อเล่าเป็นอุทาหรณ์เป็นวิทยาทานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมีทั้งในแนวทางการดำเนินชีวิตในทางด้านที่ดีนะจนคุณพ่อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบบอย่างได้เลยนะจากนักเลงกลับตัวกลับใจนะครับประสบความสำเร็จเป็นทั้งนักธุรกิจเป็นทั้งศิลปินรวมทั้งเป็นข้าราชการท้องถิ่นด้วยสุดยอดนะพ่อยังไม่จบแค่นี้นะ
ยัง
ยังมีเรื่องราวอะไรอีกเยอะนะครับที่เราจะมาย้อนรอยอดีตกับประวัติตำนานความเป็นนักเลงและมือปืนเมืองเพชรติดตามชมกันต่อไปนะ กาลครั้งหนึ่งBy โค้กซีโร่ต้องขอขอบคุณพ่ออ๊อดก่อนเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่ได้เป็นเกียรติอย่างมากนะฮะที่มาออกรายการช่องกาลครั้งหนึ่งBy โค้กซีโร่และหลาย ๆ เรื่องราวต้องบอกก่อนว่าเป็นที่แรกที่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงหลาย ๆ เรื่องราวนะครับสำหรับคลิปนี้อยากจะฝากน้อง ๆ นะที่ฟังอยู่และอยากจะฟังอีกคอมเมนต์มาเยอะ ๆ ครับอยากจะฟังใครเป็นพิเศษ เดี๋ยวพ่ออ๊อดจะเอารายละเอียดมานำเสนอในรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่แน่นอนครับสำหรับทางรายการเรานะก็ขอมอบที่ระลึกนะครับให้กับพ่ออ๊อดเยานะฮะเป็นสครับซีโร่นะครับผมอันนี้ไว้ขัดผิวเพราะว่าพ่อนี่เขาเทพบุตรผิวบางใช่ไหมต
ขอบคุณครับ ครับค้รับ
องเหมาะเลยฮะพ่อ
<coughs> ใช่ใช่
ถ้าโดนแดดโดนลม
เพราะ สมัยก่อนหน้าบานเดี๋ยวชักเริ่มหนาแล้ว
<laughs> ก็จะฝากผลิตภัณฑ์สครับนี้ไว้ให้พ่อได้ขัดผิว ขัดหน้าขัดตัวขัดได้เลยครับพี่ขัดได้ทุกที่นะพ่อนะแล้วก็ที่สำคัญครับเห็นพ่อบอกว่าพักหลังนี่นอนไม่ค่อยหลับ
ได้ ครับ ครับ <coughs> อืมครับ
นะฮะคิดมากเกี่ยวกับลูกหลานหรือเปล่าไม่รู้
ก็คิดมากโอ้โหมันชักเริ่มแก่ครับ
พ่อรู้สึกว่าเขาอยากจะพักผ่อนแบบว่าเต็มที่นะเพราะฉะนั้นตัวช่วยอย่างดีเลยครับแลบไนท์
ขอบคุณครับ
ครับผมอันนี้กินก่อนนอนหลับสบายแน่นอนครับพ่อครับผมแต่ลืมไปครับผมใครที่ชื่นชอบในตัวพ่ออ๊อดและอยากฟังนะครับเรื่องราวต่างๆ
ครับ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 
ที่แบบว่าอยากคุยกับพ่อโดยตรงเลย TikTok
TikTok อย่างเดียว
ไว้ไลฟ์สด
เอออะไร
ไว้พูดคุย
ครับคุณคุย
กับ FC ทุกๆหลาย ๆ คนนะที่อยากรู้ติดตามได้ที่ไหนพ่อ
ครับ ติดตามที่ออสยุทธพงศ์ภาษาอังกฤษก็ AOD ออสยุทธพงศ์ภาษาอังกฤษนะฮะครับครับครับ
ก็คือ TikTok เพราะตอนนี้ที่ผมติดตามพ่อแรกๆเนี่ยคือคนดูอ่ะเกือบแสนแล้วนะแต่ละคลิปที่พ่อทำนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามีคนที่
ครับครับ
อยากจะรู้ต้นสายปลายเหตุจากความเป็นนักเลงมือปืนสมัยก่อนพวกเสือเสือเนี่ยเขาอยู่กันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นไปติดตามพ่ออ๊อดด้วยนะทาง TikTok นะครับผมใครอยากรู้อะไรถามเลยนะพ่ออ๊อดตอบหมดเลย
ครับ ครับครับ ครับครับ ยินดีครับ
นะครับผม
ตอบทันทีครับนะฮะถ้าเราตอบเนี่ยเอาความจริงมาตอบทั้งนั้นนะครับครับผม
ครับผม และที่สำคัญอยากให้พ่อฝากตอนนี้กิจการตอนนี้พ่ออ๊อดทำอะไรอยู่บ้าง
อ๋อ อ๋อตอนนี้ก็ผมเปิดเป็นร้านอาหารกึ่งสตูดิโอนะครับชื่อว่าร้าน
ครับ
Sea Horse หรือภาษาไทยเรียกว่าครัวม้าน้ำก็เป็นสตูดิโอให้เช่านะครับจะมาคุณจะมาถ่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะคุณจะมาจัดปาร์ตี้
ครับ ครับ ว่างานเลี้ยงจัดปาร์ตี้งานวันเกิดทุกงานนะที่อยากจะสังสรรค์ต้องบอกว่าที่ครัวมาน้ำ
ได้ได้ บรรจุได้เป็นร้อยคนนะฮะมีที่จอดรถเรียบร้อยนะครับครับ
นี่นะที่สำคัญอยู่ใจกลางกรุงเทพเลย
อยู่ใจกลางครับอยู่ในเขตสวนผักตลิ่งชันราชพฤกษ์ใกล้ๆนิดเดียวนะครับขอฝากไว้ด้วยนะ
ครับ ครับผม
บอกเบอร์ได้ไหมเอ่ย
ได้ครับถ้าสนใจติดต่ออยากจะจัดสถานที่แบบนี้นะติดต่อได้ที่
นะ ครับครับ 081นะครับ308 8181 081 308 8181ครับขอบพระคุณครับ
ครับผม นี่นะทางเราก็จะขึ้นทั้งเบอร์แล้วก็หน้า TikTok นะครับก็ติดต่อได้2ทางเลย
ได้ได้ จ้าจ้าจ้า
นะครับส่งข้อความมาทาง TikTok ก็ได้และนอกจากเบอร์โทรพ่อนะติดต่อมาได้เลยครับทางเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับรับผิดชอบเป็นผู้จัดการที่นี่เหมือนกัน
ได้เลยครับยินดียินดีจ้ะจ้ะดีดีครับดีครับผมต้องไปด้วยกันอีกนานนะครับ
<laughs> โอเคนะครับผม <laughs> ครับผม
พอเดินไม่รู้อย่าทิ้งพ่อแล้วกัน
พ่อก็อย่าทิ้งผมแล้วกันนะ
ไม่งั้น พ่อเกาะลูกไปด้วยครับ
โอเคครับผมและนี่ก็คือระดับตำนานนักเลงเมืองเพชรพ่ออ๊อดเยาครับผมสำหรับโค้กซีโร่ก็ขอย้ำครับผมตอนนี้เปิดเพจใหม่แล้วนะครับเป็นซีโร่ช็อปนะครับเพื่อให้ FC ทุกคนเข้าถึงในผลิตภัณฑ์ต่างๆสินค้าใหม่ๆนะครับอัปเดตทางช่องเรานะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสินค้าต่างๆกดติดตามกันด้วยนะขอเลยนะยกมือไหว้เลยนะ FC รักกันจริงต้องไปติดตามเพจซีโร่ช็อปกันด้วยสำหรับคลิปนี้ผมและพ่ออ๊อดเยาต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้เจริญนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ